สวัสดีค่ะ แอนดี้นะคะ ค่ะให้เสียงโดยพี่อ้อนะคะ เบญจวรรณ วณิชจิวพันธ์ค่ะ
เพื่อนหมดเรื่องแล้วถึงเวลาทำอาหารต่อ
ดูมีความรู้อะเป็นนักประดิษฐ์ช่วยเพื่อนๆ เหมือนอยู่ฝ่ายข้อมูลนะคะ อุ้ยเอาจริงชอบทุกตอนค่ะ เพราะว่าใน character คือเขาอยู่กันสามคน มันก็จะสนุกอยู่แล้วทุกตอน
ฮะ ต้องได้ผลแน่ พร้อมกันไหม
พร้อม
ไปปากีสถานกัน
ให้เริ่มจากของใกล้ๆตัวก่อนก็ได้นะคะ อุปกรณ์พวกของในบ้านเนี่ยพลาสติกขวดพลาสติกเราสามารถเอาประดิษฐ์ทำอะไรได้หลายๆอย่างเลย มันจะทำให้แบบว่าน้องๆเกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มันสามารถต่อยอดอาจจะไปเป็นอาชีพในอนาคตก็ได้ น้องๆนะคะ ชม Food Trucker เพราะว่าอันนี้จะให้ข้อมูลความรู้ในการประดิษฐ์ คือนอกจากสนุกแล้วเนี่ย คือเขาจะเป็นตัวละครที่ให้ความรู้ด้วย ก็อยากให้เด็กๆดูกัน
ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังหุกกลาง